ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มขอฝากกดติดตามไว้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สามแปดแปด สองสองสี่ เอา ครับเลขล่างก็ออก แปดสองเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ออก แปดสอง <laughs> ครับของปู่ศูนย์เจ็ดได้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา น่าเสียดายบ่พี่น้อง ครับปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง มาแปด แต่ว่ามีแปดสาม แปดสี่ แปดห้าพี่น้องออกแปดสอง นะครับ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ คันเขาก็คือเขาตรงๆเลย นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับเนาะกับปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ชัดบ่น้อพี่น้อง วันพุธ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง สองกับสาม ครับสองกับสามเน้นที่สองพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเออสอง สองศูนย์ สองสี่ สองหกนะครับ สาม สามหนึ่ง สามหกนะครับ สี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกนะครับ ครับปูเน้นให้ที่สองพี่น้อง มีสองศูนย์สองสี่สองหกสองสี่ ตัวเก่า ตัวเก่าก็มาได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับแต่แปดสองก็ยังมาในตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับตัวที่ปู่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอา นะครับพี่น้องเนาะขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้อ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาพี่น้องชัดเจนเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะ กับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้อ ครับพอเตรียมใจเบิ่งนำพี่น้องปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา ยี่สิบแปด สิงหาคม หกเจ็ด บนล่าง สอง กับ สาม เน้นที่ สอง พี่น้อง สองศูนย์ สองสี่ สองหก สามศูนย์ สามหก สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หก สี่หนึ่งนะพี่น้องเนาะปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ เอาชัดเจนพี่น้อง เอาคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน ครับที่สำคัญพี่น้องเด้อตัวที่บ่เน้น ปู่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม